ลาวาบักทำบริการเติม Robux กด game pass map ต่างๆนานามากมาย All Star X โกบากาเดนทั้งกด game pass รับเติม Robux และบริการรหัสไก่ตันครบจบบริการได้ในลาวาบักทหารเรือดิวะ ไม่มีอะไรสามารถคาดเดาได้ว่าด่านจะเป็นธาตุไหน ตัวที่เราปั้นไว้แล้วจะสามารถเล่นได้หรือเปล่า ผมรู้สึกเหมือนต้องปั้นตัวใหม่ตลอดเวลาเลย ผมจะลงผ่านด้วยตัวคนเดียวได้ไหม ติดตามได้ไหน 24 ชั่วโมงใน All Star Tower Defense X จะเป็นยังไง ไปดู เปิดคลิปมา เนื่องจากคลิปก่อนผมแจก macro ไปมีคนถามเข้ามามากมายว่า macro ที่ผมแจกไปมันใช้ยังไง อย่างแรกครับไปโหลด MuMu Player มาก่อน จากนั้นก็เอาไฟล์ macro ที่ผมให้ไปยัดใส่ MuMu Player เมื่อเข้ามาใน All Star แล้วอย่าลืมเปิดโหมดภาพกากด้วยนะครับ ไม่งั้นมีโปรแกรมหลุดแน่ๆเมื่อเข้ามาในด่านไทออสองให้เดินเดินมาข้างหลังตรงที่อาไคนูตัวสุดท้ายมันจะยืนอยู่ จากนั้นเอาหน้าประกอบเสาหมุนมุมกล้องออกให้ไกลที่สุด แล้วก็เล็งไอ้ปุ่มสตาร์ทให้มันอยู่บริเวณเหลี่ยมๆด้านบนนี้ไว้ พยายามให้มันระนาบกันหรือว่าตรงกันให้ได้มากที่สุดนะครับ ต่อจากนั้นให้กดคูณ สอง แล้วก็กด เอ เอฟ เค macro ของผมได้เลยส่วนถ้าใครสงสัยตรงไหนอีกคอมเมนต์ถามมาได้ครับ เดี๋ยวผมไปไล่ตอบ และเนื่องจากเปิด macro ขึ้นมาแล้วไหนๆก็ไหนๆคลิปที่แล้วผม เอ เอฟ เค ตั้งนานฟาร์มไว้ตั้งหลายรอบก็ยังไม่ได้ ซึ่งผมก็ยังไม่เข็ดหลาบอยากได้อยู่ดีก็เลยเปิด macro เอ เอฟ เค ต่อยาวไป เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงแวะรับรางวัลประจำวันนิดหน่อยเปิดกระเป๋าดูคิดๆในใจว่าจะมีอาไคนูผมมาให้เห็นไหมนะ ผม เอ เอฟ เค ไปตั้งหลายชั่วโมงจะไม่ได้สักตัวเลยเหรอพอกระเป๋าดูต่อผมเจอดอกไม้ไฟที่เขาบอกว่ามีโอกาสได้ตัวลับในอีเวนต์นี้ไม่รีรอผมรีบเปิดประเดิมมาก่อนเลยหนึ่งอันผู้ยิงออกมาพร้อมกับผมได้ Summer Coin แต่เปิดหนึ่งอันมาเสียเวลาไปครั้งนี้เปิดแบบเบิ่มๆห้าอันเลยครับพอให้ได้มีอะไรมาเป็น skin ทรงจินวู แล้วก็ skin อูฮิโอล่ากับแฟตได้รีนิสัยส่วนไอปีกที่ผมได้จาก part ก่อนบอกตามตรงว่าเอาไปใส่ให้ซีนี่ไม่เห็นปีกเลยครับผมเลยเอาไปใส่ให้ลุงราเมงก็แล้วกัน ต่อมาผมจับเฮียโอคิโอล่ามาแต่งตัวใส่ชุดชิวๆกันหน่อยสไลด์ตัวมาดูที่ร้านค้า skin เพราะว่าอยากรู้ว่ามีตัวไหนที่มี skin บ้าง มันก็มีหลายตัวเลยแต่ไม่มีตัวที่ผมใช้เลยแวะดูตู้สุ่มนิดหน่อยก็ยังไม่มีตัวไหนที่ผมดูจะสนใจ ต่อมาผมก็จะมาลงไทออสองกันต่อ เพราะว่าผมคาใจลงตั้งนานไม่ได้สักที ก่อนจะไปลงผมแวะมา up skill tree ให้เฮียซีกันหน่อยบอรอครับถ้าใครเอา macro ผมไปใช้ถ้าอัพตัวบางทีไม่เหมือนผมหรือจัดตัวไม่เหมือนผมมันก็มีโอกาสที่จะลงแพ้ได้เหมือนกันเอาเป็นว่าเราลองมาปรับกันเองก็แล้วกันถ้าต่อจากนั้นก็ เอ เอฟ เค เปิด macro ฟาร์มกันต่อและด้วย macro ที่ผมทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและเวลาเซตไปในหลายชั่วโมงก็ยังสามารถให้ผมฟาร์มได้แบบสบายๆและในระหว่าง เอ เอฟ เค ผมเข้ามาที่ร้านลาวาบักจะเติม Robux สักหน่อยเพราะผมจะเอาไปซื้อเอฟเฟกต์ summon ที่มาเป็นของซงจินวูซึ่งมันจะอยู่ในตู้อีกไม่นานมันก็จะเอาออกแล้วครับใช่คนรักเกมนี้อย่างผมจะพลาดได้ไงผมก็เลยจะมากด Robux ที่ร้านลาวาบักซึ่งมันก็มี Robux แบบปกติที่จะให้เราไปเปิด map ตามวิธีการที่เขาเขียนบอกซึ่งจะเติมเท่าไหร่ก็กดมันก็จะขึ้นบอกครับว่าผมต้องไปตั้งราคาเท่าไหร่ในเกมเอาว่าถ้าใครสนใจวิธีนี้ลองมาอ่านกันดูครับเขาไม่เขียนรายละเอียดบอกไว้ชัดเจนแต่ประเด็นคือมารอประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันแต่ราคามันก็จะถูกกว่านะแถมเติมมันก็จะได้ Robux เยอะกว่าแต่ผมเป็นคนรอไม่ได้ก็เลยจะมาเติมแบบ ไอ ดี pass เขาบอกว่ามันรอ ห้าถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงเองไว้เอาเงินจริงไปแลกเป็นเงินปลอมจากนั้นก็มากดเติม Robux แล้วก็เอาเงินปลอมที่แลกมาแลกเป็นเงินปลอมในเกมอีกทีหนึ่งจากนั้นก็รอ Robux เข้าตัวกันยาวไป เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ไปหลายชั่วโมงผมคิดว่าน่าจะได้เลิกกลับมาดูกันหน่อยผมจะได้อาคาอินุหรือยังเปิดกระเป๋าออกดูความผิดหวังก็เกินกินจิตใจของผมเพราะมันไม่มีอาคาอินุเลยผมเดินไปที่ Summer Raid ที่อยู่ข้างๆบันไดงูจากการที่ผมศึกษามาเขาบอกว่าเราสามารถใช้เซตที่เอาไปลงไทออสองลงได้ด้วยซึ่งไอ้ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะไอ้เซตนี่ยังแพ้ธาตุลมไม่ใช่เหรอมันจะเอาไปลงได้ยังไงฟ้าถามจริงแล้วเขายังบอกด้วยนะครับว่าลงคนเดียวผ่านไอ้ผมที่ไปดูคลิปฝรั่งมาเยอะก็เลยอ่ะมาลองลองดูกันหน่อยว่าจะลงผ่านจริงไหมแล้วยังไม่ทันไรยังไม่ทันเดินไปไหนข้อความพ่ายแพ้ก็เด้งขึ้นมาที่หน้าผมแต่ไอ้ผมก็ยังไม่ยอมแพ้มาลงกันต่ออีกครั้งแตกไปที่เรียบร้อยแล้วก็แพ้ไปตามปริยายไอ้ผมที่ยังไม่ยอมแพ้ก็กดลงอีกครั้งซึ่งก็แพ้เหมือนเดิมครับและต่อให้ผมจะไปลงอีกกี่ครั้งกี่ครั้งผมก็ยังไม่พ้น wave สี่แค่ All Star นี่เขาเหมือนจะรู้ว่าเราเล่นไม่ผ่านเขาเลยมีระบบการหาทีมมาเล่นด้วยใช่ซึ่งมากดไปปุ๊บมันจะพาเรามาที่ห้องอะไรสักอย่างมืดมืดเมื่อเข้ามาถึงนั้นโหมดนี้มันจะพาเราไปเล่นกับผู้เล่นอื่นที่อยากลงด่านเดียวกับเราโอ้โหของโคตรดีนี่แหละครับฟังก์ชันสำหรับคนขี้เกียจชวนเพื่อนเมื่อเข้ามาเราเจอกับบุคคลมากมายซึ่งตอนแรกผมไม่นึกว่ามันจะเยอะขนาดนี้และไม่รู้ว่ามีผมคนเดียวช่วยวางตัวหรืออะไรทำให้มันแพ้ง่ายได้เหมือนผมเล่นคนเดียวเลยฟ้าผมจะกลับมาตั้งหลักใหม่ที่มวลมหาประชาชนกันก่อนผมยังไม่ล้มเลิกความพยายามที่ผมจะลงคนเดียวครั้งนี้ผมได้กลยุทธ์ใหม่มาซึ่งกลยุทธ์นี้ดูเหมือนให้ผมแพ้ตามเคยแต่ผมก็ยังไม่ล้มเลิกผมพยายามลองอีกหลายต่อหลายครั้งแต่สุดท้ายก็ไม่พ้น wave สี่ก็แพ้เหมือนเคยผมลองไปหลายต่อหลายรอบเลยครับจนผมได้รู้ความจริงว่าจริงไม่ใช่ว่าผมเล่นผิดหรืออะไรหรอกลงคนเดียวนะมันลงได้จริงๆแต่ว่าไอ้โมเลนี่มันจะเปลี่ยนธาตุของด่านไปเรื่อยๆผมไม่ใช่กลยุทธ์นี้ลงได้ก็ต่อเมื่อเปลี่ยนธาตุเป็นธาตุไฟเท่านั้นในเมื่อพยายามแค่ไหนก็ลงคนเดียวไม่ผ่านผมก็เลยไปลงเล่นกับแบบเป็นทีมแมปเลยครั้งนี้แต่ไม่รู้ด้วยความผิดพลาดอย่างใดครั้งนี้ทีมที่เรากดมาเรื่อยก็แพ้อีกแล้วแต่ทีมที่ผมมาลงด้วยรอบนี้เขาไม่ย่อท้อกันง่ายๆเขากดเล่นกันต่อโอ้โหแล้วเขาก็เพิ่งสังเกตเห็นนี่มันโคคุชิโบเหรอโอ้โหโคตรเท่มันยังไงผมอยากได้โคคุชิโบมากขึ้นอยู่ดีๆผมก็โดนตัด cutscene กับหัวนี่มันคือ skill ของโคคุชิโบเหรอและโดยบารมีของเพื่อนร่วมทีมทำให้แต่ละ wave แต่ละ wave ผ่านไปได้เรื่อยๆจนกระทั่งมาถึง wave สุดท้ายอยู่ดีๆเขาโคได้ก็โผล่ขึ้นมากลางลานแล้วเลื่อนมาอะไรฟอตั้งสิบสองล้านเลยเหรอนี่ทำมาได้บารมีของเพื่อนร่วมทีมนี่มีแย่แน่ๆก็เรียบร้อยชัยชนะครั้งแรกใน Summer Raid ของผมแต่ผมก็ยังไม่ได้คอโคไดมาอยู่ดีผมกลับมาที่มวลมหาประชาชนแล้วก็ได้รู้ว่าทีมของผมในตอนนี้ขาดอีกหลายอย่างทั้งตัวตีโฟเอโออีและก็ตัวต่างๆนานามากมายเพราะว่าในเกม All Star X ภาคนี้มันไม่ใช่ว่าทุกตัวจะเป็นตัว meta ครับแต่ละด่านแต่ละด่านมันต้องหาตัวที่ชนะทางชนะธาตุไปเล่นผมว่ามาดูตู้สุ่มนิดหน่อยตามภาษาคนติดสุ่มผมหวังว่าสุ่มไปสุ่มมาผมอาจจะได้โคคุชิโบก็ได้แต่เพื่อให้การสุ่มคุ้มค่าที่สุดผมก็เลยจะสุ่มตัวที่ผมยังไม่เคยมีและก็ได้มาแล้วอิตาโตริของผมเออผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นร่างสุคุนะหรืออิตาโตริดีนะครับว่าผมเรียกว่าอิตาโตริละกันและต่อมายังไม่ทิ้งห่างผมย้ายกลับมาสุ่มตู้ของอาจารย์โกโจ ซึ่ง stat อาจารย์แกยังกากเลยครับไม่มี S เลยสักอันทำไมมันกากได้ขนาดนี้ฟ้าพอมานั่งคัดเลือกฮีโร่ในกระเป๋าของผมว่าจะเอาตัวไหนไปทำเป็นตัวห้าดาวดีคัดไปคัดมาได้ตัวนี้แหละครับเพราะว่า stat ดีที่สุดซึ่งก็เป็นเรื่องงามยามดีที่ผมจะไปเล่นเนื้อเรื่อง Hunter x Hunter สักทีแล้วผมก็เพิ่งได้รู้มาเขาบอกว่ามันมีโอกาสได้ตัวรับจากการสุ่มแคปซูลนี่ด้วยซึ่งผมไม่น่าจะเอาไปแคปซูลนี้ไหมไม่รู้ก็ต้องลองผมไม่ช้าๆรีรอรีบเปิดพังออกมาทันทีครั้งนี้การสุ่มไม่รู้ผมโชคดีมาจากไหนอยู่ดีก็ได้ไอ้หน้าตาที่ผมไม่เคยได้ขึ้นมาเฉยซึ่งมาได้ปุ๊บมันจะให้ผมสุ่มอีกทีในนั้นมีแต่ skin ที่ดูเหมือนจะเป็นของระดับ mega rare อันนี้ผมได้อะไรมาฟะอันนี้คือ skin มันล้มไม่เสร็จเรือเป็นอย่างนี้เนี่ยมันคือ skin เบจิต้าแบบเป็นร่างหินถ้าถามจริงมันก็เท่ดีครับแต่ผมไม่ได้ใช้เบจิต้าเนี่ยสิแล้วก็เปิดต่อเรื่อยๆต่อจากนั้นก็เป็นของเกลือๆซ้ำๆตามเคยไม่มีอะไรดีๆหลุดมาให้เห็นเดินมาทยาอวกาศเข้ามาในช่องแคบๆดูกันหน่อยซิว่า story ใหม่รอบนี้มันแพ้ทางธาตุอะไรธาตุที่มันแพ้ทางคือธาตุสีม่วงเมื่อเข้ามาถึงในด่านมันเป็นเนื้อเรื่องจากบท Hunter x Hunter แต่ด่านนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นเนื้อเรื่องช่วงไหนผมดูตั้งแต่เด็กแล้วผมก็จำไม่ได้ด่านนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายมาเป็นด่านทางยาวแต่พอเฮียแกใส่ชุดแบบนี้เฮียแกก็ดูดีขึ้นอยู่นะมาทำให้ผมเริ่มติดใจ skin ในเกมนี้แล้วสิไว้ผมหามาใส่ให้ตัวอื่นบ้างดีกว่าซึ่งใช้เวลาไม่ช้าไม่นานก็ผ่านมาถึง wave สิบห้าและบอส wave สิบห้าก็โดนผมจัดการได้อย่างง่ายดายบอกตามตรงว่าผมเล่นพวกด่านชายอ้ออะไรอย่างนี้มาเยอะมาเจอโหมดเนื้อเรื่องนี้ง่ายไปเลยครับแต่ก็ไม่ประมาทพบลงต่อพร้อมใช้กลยุทธ์อย่างแน่นหนาเหมือนเดิมและบอสในครั้งนี้ไม่รู้ไปดีดาอะไรมาจากไหนกว่าจะเดินมาถึงมันก็ล่อเต้นยิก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 ไม่หยุดผมหันกลับมาดูกองทัพที่ผมตั้งไว้ข้างหลังก่อเฮ้ยมันไม่ใช่เต้นธรรมดานี่มันเต้นไม่เท่าไหร่มันเต้นแล้วล่อทีของผมหายไปด้วยโอ้เกือบไปแล้วไงผมไม่คาดไม่ฝันเลยว่าจะมีตัวความสามารถพิเรนพิเรนแบบนี้ออกมาด้วยทำให้ผมลงด่านต่อไปต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นแล้วละครับต้องคอยระวังบอสให้ดีต้องคอยมาดูว่าจะมีตัวไหนมีความสามารถพิเรนพิเรนออกมาอีกหรือเปล่าและต่อมาในด่านที่สามความสามารถของบอสไม่ได้พิเรนอะไรมากมายผ่านมาได้อย่างง่ายดายและด่านต่อมาเรื่อยๆมันก็ยังเป็นอย่างงั้นก็ไม่ได้มีบอสที่มีความสามารถเหมือนไอ้บอสเวนนั่นและต่อมาในด่านสุดท้ายผมเล่นโดยใช้กลยุทธ์ตามเดิมในตอนแรกๆยังไม่มีอะไรมากจนกระทั่งมาถึงบอสนี่ไม่รู้มันเป็นนึกคึก stun อะไรทีมผมนานขนาดนั้นมัน stun แบบนานโคตรเลยผมก็เลยขายตัววางใหม่แต่ไอ้บอสเวนนี่มันโคตรถึกผมก็ไม่ยอมหรอกเพราะว่าครั้งที่แล้วผมไม่ได้ลงแบบจริงจังขนาดนั้นผมว่าแค่วางตัวเฉยๆครั้งนี้ผมเข้ามาแก้มือใหม่กลยุทธ์ตามเดินการวางตัวเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีการปรับลูกเล่นโดยมีการให้บางตัวไปตีข้างหลังบางตัวไปตีข้างหน้าช่วยๆกันตีไปเป็นสอง damage สองระยะทางซึ่งไม่รู้เขาเรียกว่าหลักการอะไรนะครับแต่ผมเล่นแล้วก็ผ่านได้แบบง่ายดายกลับมาที่โหมดมหาประชาชนแวะรับรางวัลคนดีปกป้องหมู่บ้านครั้งนี้ผมได้เป็นดอกบัวให้มานั่งสมาธิเท่ๆถ้าภาษาคนติดสุ่มผมแวะไปดูตู้สุ่มนิดหน่อยแต่นอกจากจะอยากได้ตัวลับของคุชิโบแล้วผมก็อยากได้เฮียโอคิโอร่านี่มาอัพใน skill tree ด้วยผมจึงไปใช้รอรีบสุ่มเลยทันทีแล้วก็มาเปิดลูกออฟอัพสายให้เฮียโอคิโอร่ากันสักหน่อยในครั้งนี้จากประสบการณ์การเล่นที่ผมสั่งสมมาจะให้ผมแพ้ท่าน้อยลงหรือว่ามีการตีเบิ้ลหรืออะไรก็ไม่สำคัญเท่าว่าผมมีโอกาสหลบ stun ไหม ต่อมาเปิดดูวัตถุดิบในการอัพให้คีรัวกันต่อสิ่งที่ผมตามหาต่อไปผมต้องไปตามหาสมุดลับซึ่งมันหาได้ในโหมด challenge ถ้าลงแบบปกติมันก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ผมจะได้สมุดแต่ว่าถ้าลงแบบ Expert มันมีโอกาสแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับไอผมเห็นอย่างนั้นจะรอช้าอยู่ใหญ่ไม่ลองก็ไม่รู้เลยกดโหมด Expert ลงไปซึ่งโหมดที่ผมเลือกมารอบนี้คือเป็นโหมดตัวบินมันจะมีตัวบินโผล่ออกมาอย่างเดียวคือพอมาถึง wave สิบห้าก็โอ้ลงผ่านได้แบบชิวๆโอ้ ซึ่งผมลงชนะผมได้มาทั้งดาบทั้งสมุดเป็นของที่ผมต้องใช้ในการอัปเกรดทั้งนั้นของโคตรดีไม่ใช่ใช่รอผมรีบลงต่อแบบยาวไปครับต่อมาในไม่ช้าไม่นานผมต้องกลับมาที่มวลมหาประชาชนเพราะ challenge เมื่อกี้มันหมดเวลาแล้วแวะมาดูตู้สุ่มนิดหน่อยผมเจอท่านเจ้าพิภพซึ่งผมยังไม่มีก็เลยรีบสุ่มไปแบบไม่ชักช้ารีรอที่ผมจะยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ก็เก็บเก็บไว้ก่อนเพื่อในอนาคตได้ใช้ครั้งนี้โชคดีหน่อยผมเปิดประตูพังไปเรื่อยๆยังไม่ทันโดนการันตีก็ได้ท่านเจ้าพิภพมามาดูที่โหมด challenge อีกครั้งแต่ครั้งนี้มาเป็นเหมือนเดิมเลยครับไปด่า story Hunter x Hunter จากนั้นก็กดลงมายังไม่ช้าช้ารีรอแต่เมื่อเห็นหน้าบอสไปเท่านั้นก็ทำให้ผมหวั่นใจเล็กน้อยมันคืออีนางหนูที่มันหลอกล่อทีมของเราให้หายไปในอากาศซึ่งผมวางยังไม่ทันไรอีหนูนี่มันก็ล่อทีมผมหายไปอีกแล้วใช่ผมวางจนตังหมดก็ยังไม่สามารถจัดการอีหนูนี่ได้ลงไม่สามารถเอาชนะอีหนูนี่ได้ใครมี trick แนะนำถ้าเจออีหนูนี่บอกผมได้แล้วครับมันชนะยังไงฟะเนี่ยมันโหดซะยิ่งกว่า story ด่านสุดท้ายอีกครับพูดจริงเมื่อว่าโฮดิบดูผมขาดสมุดลับอีกแค่เล่มเดียวเท่านั้นแต่ challenge ในรอบนี้ที่รีมามันไม่มีด่านของ Hunter x Hunter เลยและในระหว่างที่มันยังไม่มีด่านของ Hunter x Hunter ผมว่าคิดว่าผมยังไม่ได้ Ascension ให้เอ็มมัดอาคีเลยนี่หว่าพี่แกก็เป็นตัวหลักของทีมผมอยู่เหมือนกันเพราะว่าวัตถุดิบดูผมก็ขาดวัตถุดิบในการ Ascension พี่แกก็ไม่เยอะวัตถุดิบที่ผมต้องการในตอนนี้คือผลสารซึ่งผมต้องไปหาที่หนวดดำผมก็เดินเดินดูว่าหนวดดำมันไปอยู่ตรงไหนฟ้าผมใช้เวลาเดินสำรวจตามจุดต่างๆอยู่นานสุดท้ายมันอยู่ที่โหมด Infinity ครับผมเข้าไปคุยกับหนวดดำผมไม่ต้องคิดอะไรมากผมไม่อยากฟังคำที่มันพูดอะไรทั้งนั้นผมรีบพูดจายั่วยั่วมันทันทีผมที่อยากล้างแค้นให้เอสผมไม่สนใจด้วยว่าด่านนี้แพ้ทางธาตุอะไรผมเอาเอสลงอย่างแบบไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นก็ในไม่ช้าไม่นานหนวดดำตัวเทียวผมตอนเลือดหายไปแบบพวบหัวแล้วก็เรียบร้อยผมล้างแค้นให้เอสได้แล้วก็ลงกันต่ออีกรอบก็ได้วัตถุดิบมาจนครบต่อมาผมขาดตัวโก้สามดาวก็ได้มาแล้วตัวโก้สายลุงสามดาวมาตัวหนึ่งจากนั้นผมก็ลงต่อยาวไปครับอ่าผมโคตรชอบเลยครับด่านนี้มันลงสบายจริงถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้มันอยู่สักชั่วโมงหนึ่งแต่ผมจะได้ลงต่อยาวๆพักเรื่องการ Ascension เอสไว้กลับมาที่โหมด challenge ด่านของ Hunter x Hunter มันก็กลับมาพอดีผมไม่ช้าๆรีรอรีบลงไปด้วยความมั่นใจเพราะกดโหมด Expert มันจะได้ได้ของไวๆเมื่อมาถึง wave สิบห้าบอสมาก็ไม่ต้องพูดถึงต่อให้ผมจะขายตัวจากข้างหน้ามาวางไว้ข้างหลังก็ยังจัดการไม่ทันอยู่ดีผมก็เลยย้ายมาทำ Ascension ให้เอมัดอาคีเอาตัวโก้สองดาวที่มีในกระเป๋ามาอัปเกรดให้เป็นสามดาวแล้วก็มา Ascension ให้เอสมัดอาคีแล้วก็โว้ stat ของเฮียแกกลายเป็น เอส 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 สามช่องหมดเลยของโคตรดี แต่ Ascension ให้แล้วผมจะไม่จับมาสุ่มนิสัยได้ไงเป้าหมายของผมในรอบนี้คืออยากได้นิสัย Tempest แต่สุ่มไปสุ่มมามันก็ไม่ได้ Tempest และเป็นความสามารถมีอีโตมาแทนอ่านความสามารถดูก็ใช้ได้อยู่ มันจะบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์บวกระยะ สิบเปอร์เซ็นต์เร็วทุกการ kill มันจะได้ stack ด้วยครับซึ่งมาคายหนึ่งตัวผมก็จะเพิ่ม damage ไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะตีเร็วขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้ขางโคตรดีต่อมาผมก็ว่าจะ Ascension ให้สาวน้อยผู้พันนี่สักหน่อยแต่ว่าฮูดิบของสาวน้อยนี้ใช้อย่างเยอะเป็นลงโหมด challenge กันต่อผมมาลงที่โหมดเดิมผมคิดว่าครั้งนี้เอสผมโกงขึ้นแล้วน่าจะเก่งใช้ได้อยู่และหลังจากได้นิสัยใหม่มาเอสของผมนั้นมันจะตีเป็นสีแดงแบบแรงฉานโอ้นี่มันไฟแห่งเลือดชัดๆในที่สุดเอสของผมก็สามารถอัพ skill สุดท้ายได้แล้ว skill นี้นั้นมันเป็นการใช้จักรพรรดิเพลิงปาลงไปพร้อมเผาศัตรูเรื่อยๆต่อให้เอจะเก่งขึ้นวางตัวเดียวมันก็ยังไม่สามารถให้ผมชนะด่านนี้ได้อยู่ดีก็เลยแพ้อีกครั้งจะไปลงต่ออีกครั้งครั้งนี้ผมเอาซงจินวูเข้าทีมมาด้วยเพราะผมไม่มีตัวเลือกแล้วไม่รู้จะทำยังไงกลยุทธ์การเอาเฮียซงมามาทายผมเลยสบายขึ้นนิดนึงแต่ก็ยังแพ้เหมือนเดิมและเล่นไปเล่นมาเวลาในชีวิตจริงก็ค่อยล่วงเลยไปจนกระทั่งเวลานี้ถึงตีหนึ่งในชีวิตจริงคืนนี้ผมก็เลยจะไปปล่อย macro ไว้ได้ด่าน infinity สักหน่อยแล้วก็มีคนขอ macro infinity ผมด้วยครับเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันตื่นเช้ามาเช็ค macro เช้านี้ก็ยิ้มหวานพอ macro ที่ผมปล่อยทิ้งไว้ก็ทำงานได้เป็นอย่างดีกลับมาที่มวลมหาประชาชนรับรางวัลประจำวันนิดหน่อยโอ้ดู gem ที่ผมได้นี่ตีจากหมื่นสามผมทิ้งไว้คืนเดียวได้มาหมื่นหกเลยครับของโคตรดีแต่มาดูโตซูมตามเคยแต่ผมก็เจอตัวใหม่เป็นตัวที่ผมยังไม่เคยมีไปเลยเลยครั้งนี้ผมได้โกคูมาด้วยตามเคยครับสุ่มจนโดนการันตีไม่ใช่ชาลีล้อคนดิบในการอากิรัวเรือไม่เยอะจึงมาลงโหมด challenge ต่อทันทีตัดภาพมาอีกทีก็ได้มาแล้วสมุดรับของผมแต่แค่นั้นมันยังไม่จบผมยังขาดเบ็ดของเกณฑ์อยู่ซึ่งขาดตั้งสองอันแน่ซึ่งไอเบ็ดเวนนี่ผมไปลงโหมด challenge จริงๆมันมีโอกาส drop ด้วยนะครับแต่ผมลงตั้งหลายรอบมันก็ยังไม่ drop แต่พอมาดูในโหมดเนื้อเรื่องธรรมดาเมื่อกดโหมด hard ไอเบ็ดเวนนี่โอกาส drop ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมจึงมาช้าๆลีรอมาลง story โหมด hard ก่อนแล้วกันพร้อมกันเลือกเป็นด่านแรกสุดเพราะว่าด่านแรกสุดมันก็โอกาสร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเราจะลงยากไปทำไมแล้วก็ได้เบ็ดของเกมมาจนครบสิ่งที่ผมต้องการตัวต่อไปก็คือโก้สายลุงสองดาวไอโก้สายลุงสองดาวนี่มันก็หาง่ายๆเอาโหมด challenge อันไหนก็ได้ซึ่งไอดาวเวนนี่ผมลงไป สามสี่ ตาผมไม่ได้โก้สองดาวมาเลยสักตัวแวะมาเปิดถุงดำในกระเป๋านิดหน่อยเตรียมจะหาลูกเต๋ารี stat กับแฟตได้รีนี่ใส่ไปอัปเกรดให้คิรัวของผมมาที่โหมด challenge ตามเคยหาด่านลงหาตัวโก้สายลุงสองดาวกันต่อครั้งนี้ผมลงเป็นด่านดราก้อนบอลแล้วก็ได้มาแล้วตัวหนึ่งและในไม่ช้าไม่นานตัดภาพมาผมก็ได้วัตถุดิบที่ผมต้องการมาจนครบจึงมาช้าๆรีรอรีบจับคิรัวนี้อัปเกรดให้เป็นห้าดาวอย่างไวแต่ในตอนนี้โจมตี เอส เอส ระยะ S ลบ speed เอส เอส เท่านั้นยังไม่พอผมยังต้อง Ascension ให้เฮียแกอีกเหรอผมก็เลยเดินมาหาลุงอ้วนที่นั่งอยู่จับคีรัวมารี stat สร้างหน่อยผมล็อก stat damage กับ speed ไว้เพราะว่ายังไง Ascension มันก็จะกลายเป็น เอส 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 อยู่ดีมาสุ่มแค่ระยะอย่างเดียวตอนแรกผมกะว่าจะเอาแค่ เอส เอส ก็พอแล้วแต่สุ่มไปสุ่มมาแม่มได้ เอส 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 เลยครับของโคตรดีต่อมาผมเดินมาในห้องสุ่มนิสัยกันต่อซึ่งนิสัยที่ผมอยากได้ผมอยากได้กะโหลกม่วงไม่ก็อักษรจีนนะเฮ้ยผมได้ไออีโตแดงนี่อีกแล้วเมื่อก่อนผมก็ได้ไอกะโหลกม่วงบ่อยทำไมช่วงนี้มาได้อีโตแดงบ่อยจังฟ้ ผมได้ชั่งใจอยู่นะว่าจะเปลี่ยนดีไหมเพราะว่าอีโต้แดงนี่มันก็พอจะใช้ได้อยู่นะสุดท้ายผมว่าคิดว่าผมไม่พอใจครับผมก็เลยเปลี่ยนแม่มเลยแต่สุ่มไปสุ่มมาด้วยความโลภผมผมได้แค่เซนค่ายหนึ่งมาซึ่งมันเป็นของที่โคตรกากสุ่มจนแฟลชไดรีนี่ใสหมดผมก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วก็ขึ้นได้เหมือนมันจะมีโค้ดใหม่ด้วยผมจึงมาใช้ลอรี่ Control C Control V โค้ดมาใส่ทันทีโอ้ ดูของที่ผมได้นี่สิแฟลชไดรีที่ใส่สามสิบอันและมันไม่ได้มีโค้ดเดียวมันมีสองโค้ดในการต่อและผมก็ได้เทมเพลตมาแล้วถึงจะไม่ใช่กะโหลกม่วงหรือเป็นตัวอักษรจีนแต่มันก็เป็นของที่ผมแยกได้ไม่แพ้กันมาดูการต่อสู้ระหว่างทหารเรือกับโจรสลัดกันหน่อยโอ้สกอร์มันสูสีเลยครับที่ผมแทบไม่ค่อยมีส่วนร่วมเลยฮะเนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะเริ่มมีส่วนร่วมแล้วล่ะเพราะผมปั้นคิรัวเสร็จแล้วแล้วก็เอาคิรัวมาลองกันหน่อยผมเอามาลองในโหมด challenge เพราะว่ายังไงผมก็ต้องหาวัตถุดิบในการ ascension ให้น้องคิรัวอยู่ดีราคาในการวางของน้องคิรัวนั่นคือเจ็ดร้อยซึ่งถูกโคตรเลยมันเหมาะสมกับเป็นตัวต้นเกมเป็นอย่างยิ่งและการโจมตีของน้องเขานั้นน้องเขาจะพุ่งไปโจมตีด้วยสายฟ้าอย่างไวซึ่งความเร็วในการโจมตีคือหนึ่งวิเองครับโคตรเร็วและมาอัปเกรดต่อไปเรื่อยๆน้องเขาจะเปลี่ยนจากการพุ่งโจมตีไปสายฟ้าเป็นใช้สายฟ้าขึ้นมารอบตัวแล้วก็ว่าไปบนหัวพุ่งโจมตีสายฟ้ากระแทกลงไปที่พื้นส่วน skill Full เอ โอ อี ที่ผมอยากได้นั้นดูเหมือนผมจะต้อง ascension ให้น้องเขาก่อนใช่และต่อไปนี้การตามล่าวัตถุดิบของผมก็ไม่ได้ยากอีกต่อไปเพราะผมมีตัวคิรัวที่ชนะทางในด่าน story Hunter x Hunter แล้วแต่เนื่องจากวันนี้ผมมีธุระต้องไปข้างนอกนิดหน่อยก็เลยจะมาเปิด macro farm ทิ้งไว้ที่โหมดไทยออกเดินเข้ามาที่บันไดงูเปิด macro farm ทิ้งไว้หวังว่าจะได้ตัวรับอาคาอินุเหมือนเคยแต่ภาพมากลับมาเปิดกระเป๋าดูผมก็ยังไม่ได้อยู่ดีคิดในแง่ดีผมไม่ได้อาคาอินุก็ไม่เป็นไรผมอาจจะมีดวงได้ตัวในดอกไม้ไฟก่อนได้มาจะท้ายดอกผมที่จุดดอกไม้ไฟขึ้นมาทันทีซึ่งของที่ได้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจาก skin กับเหรียญ Summer Coin สงสัยดวงมันจะมาให้ผมได้ตัวจริงๆครับผมทนไม่ไหวแล้วมีช่องแชทแนะนำเข้ามาครับเขาบอกว่าถ้าพี่ฟาร์มขนาดนี้เอาเหรียญไปซื้อคัมภีร์เสกมันมาเลยเถอะพี่ฟาร์มตั้งขนาดนั้นน่ะและครั้งนี้ดูเหมือนผมจะเห็นตรงกันผมรีบตรงดิ่งมาหาท่านเจ้าพิภพทันทีเพราะก็ไม่ไหวแล้วซื้อคัมภีร์แม็กมามาอย่างไวแล้วก็ขออัญเชิญอาคาอินุตัวรับตัวที่สองในรหัสนี้ได้มาแล้วตอนแรกผมว่ากะว่าอยากจะฟาร์มฟาร์มไปแล้วให้มันได้จะได้เอาคัมภีร์เก็บไว้ในการ up skill ทีแต่ไปมาจริงๆมันก็ไม่ไหวแล้วครับซื้อแม่มเลยแต่ตัวเดียวไม่พอเหรียญมาเหลือก็เลยจัดมาเลยสองตัวแวะมาดูซัมเมอร์เลนนี่ว่าตอนนี้เป็นธาตุอะไรมันเป็นธาตุส้มถึงเข้าทางเลยมาแพ้ทางธาตุไฟพอดีแต่ไคนูที่ผมเพิ่งได้มามันก็เป็นธาตุไฟด้วยจัดทีมใหม่ครั้งนี้ผมเอาโซโรออกพอไปลงซัมเมอร์เลนโซโรไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่จึงเอาไคนูเข้ามาแทนแต่แต่เฮียแกกากเกินผมจะเดินมาหารุงวันที่กำลังนั่งพุงพุยอยู่ชาบไคนูมา re stat ซักหน่อยกดไปครั้งแรกผมก็ได้ damage เอส เอส ระยะ S แล้วก็ speed เอส เอส เลยถ้าผมก็ล็อกเอาไว้แกว่าจะให้มันเป็น เอส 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 ตอนผมทำ Ascension ส่วนไปต่อเองหน่อยแล้วก็ได้ เอส เอส มาจนครบทุกช่องครั้งเกิดดีสมองดื่มในการ Ascension ก็ไม่ยากปัญหามาอยู่ตรงไอตัวโก้สายลงสามดาวเนี่ยแหละแม่งไม่ได้หาง่ายๆและจะมาสุ่มนิสัยสร้างหน่อยสุ่มไปสุ่มมาเลยหมดไปไม่เยอะผมได้เทมเพลตมาก็เป็นอาทิน่าพอใจเพราะว่าไคนูเฮียแกตีติดไฟ ดังนั้นการได้ดีไซน์ Tempest มาจึงเป็นอะไรที่คุ้มค่าอยู่ ไม่ใช่ใช่รอผมเดินมาที่โหมด Summer Raid กดหาห้องอย่างไว เข้ามาในดาพวกเราไม่ได้คุยอะไรกันแต่ดูเหมือนแต่ละคนจะรู้ดีว่าใครจะกันตรงไหน ผมเลือกไปทางตรงกลางครับไม่ช้าๆเลยรอผมลงทุนนิดหน่อย แล้วก็วางคิรัวลงไปก่อนชีอุตสาห์ปั้นคิรัวมาด่านนี้มันไม่ได้ชนะทางด้วยซ้ำส่วน skill ของท่านนะคะไอ้นูท่านแกจะปล่อยหมัดแม็กป้าออกมา damage กับราคาอัพนี่ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ ราคาวางก็ถือไม่ได้แพงอะไรมากนัก ส่วนถ้าอัพต่อไปเลยๆผมดูไม่ออกเหมือนกันว่า skill แกเปลี่ยนไปแบบไหน มันก็ยังดูเหมือนการปล่อยหมัดแพ็กมาเหมือนเดิม แล้วผมบอกตามตรงว่าไอ้โหมดเวนี่ lag จริงต่อให้คอมผมจะแรงแค่ไหนมันก็ยัง lag อยู่ดีต้องขออภัยท่านผู้ชมครับอาจจะไม่ได้เห็นเอฟเฟกต์เท่ๆสวยๆกันแป๊บหนึ่งพอไม่ไหวจริงขออนุญาตเปิดโหมดภาพกากขอคนร้ายโผล่มากลางลางคนในเซิร์ฟร่วมใจสามัคคีกันรุมตีแล้วก็เรียบร้อยชนะมาได้แต่ละคนดูเหมือนจะรู้ใจเข้าขากันกดลงกันต่ออย่างไวมามาดูผลนิดหน่อยดูเหมือนว่าตอนนี้ทีมมาลินจะนำอยู่นิดหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับไม่ว่าคุณจะเป็นทีมไหนดูเหมือนจะได้ของเหมือนกัน แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าคนชนะใครจะได้ของมากกว่าหรือน้อยกว่ากันเวรับรางวัลคนดีนิดหน่อย และ Robux ที่ผมเติมไว้กับลาลาบาตอนต้นคลิปตอนนี้ก็ได้มาแล้วไม่ชักช้ารีรอผมรีบเอามาซื้อเอฟเฟกต์ summon ทันที มันเป็นเอฟเฟกต์ summon limited ของพี่ซงจินวูว้าวโคตรเท่ผมชอบเฮียแกครับไม่มีอะไรมาก ซึ่งเอฟเฟกต์ข้างในอะเหรอ มันจะเป็นการจงตื่นชามาใช้พลังจงตื่นเรียกกองทัพของเราออกมาโคตรเท่ของโคตรดี ต่อจากนั้นผมและผู้คนต่างแดนก็ลง Summer Raid กันต่อยาวไป และน้องคิรัวตัวนี้จริงๆผมยังได้น้องเข้ามาตีแบบ full เอ โอ อี ครับหรือถ้าใครงง คือมาตีทั้งวงโจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมาย ใช่ ซึ่งมันเป็นตัวที่มีประโยชน์เป็นอย่างมาก แต่ถ้าจะให้ตี full เอ โอ อี มันต้องทำ Ascension ก่อน ผมดูว่าเขาดิบแล้วแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นดูเหมือนจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร แต่ปัญหาใหญ่มันคือตัวโกดสามดาวเนี่ยสิ แม่งใช้เยอะซะด้วยไง ถ้าแม่ไคนูเพนนี่ก็ใช้เยอะไม่ต่างกัน เอาไว้ทำให้คิรัวก่อนก็แล้วกันครับไอคินูผมยังไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไร ต่อจากนั้นก็ไปลงโหมด challenge หาตัวโกดสีลุงสามดาว ผมเลือกโหมดไหนก็ได้ที่ผมสามารถเล่นได้แบบชิวๆไม่ต้องคิดอะไรมาก อัญเชิญกองทัพแล้วก็ปล่อยให้กองทัพของเราทำงานไป และที่ของผมในตอนนี้ว่าจะเป็นโหมด challenge ด่านไหนด่านไหนก็ลงผ่านได้แบบชิวๆมีแพ้บ้างที่โหมด challenge story ด่าน Hunter x Hunter ก็แม่มยากอ่ะ เดี๋ยว Ascension ให้ไอ้หนูคีรัวน่าจะผ่านได้อยู่ตัดภาพมาทีผมหาว่าเขาดีจนครบแล้วก็ถึงจะได้เวลาแต่กด Ascension ให้คีรัว แล้วก็ได้มาแล้วไอ้หนูคีรัวหลังปลดล็อกพลังขั้นสุดพร้อมกับ stat เอส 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 ทุกช่องมามาดูร้าน skin ว่ามี skin ให้ไอ้หนูคีรัวหนีไม่เพราะใส่สแกมแล้วไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่ไม่มีเลยแฮะทำไม skin มันมีน้อยจังเลยฟะเปิดพูดดูว่าจะได้ตัวบ้างไหมไม่ได้อีกแล้วครับ แล้วก็มามาดูกันหน่อยซิว่า skill full เอ โอ อี ของคิรัวนี่เป็นยังไงผมอัพไปเลยจนมันได้ skill full เอ โอ อี มาว้าวมันเป็นการใช้ความเร็วสูงปาดไปปาดมาตีศัตรูทุกตัวที่เข้ามาในวงโคตรเท่ส่วน damage กับราคาอัพนี่โคตรดีเลยครับ อัพไม่ได้แพงอะไรมากแต่ damage มันหมื่นนึงเลยของโคตรดี โอ้ผมโคตรชอบเลย พอมันลงในด่าน Hunter x Hunter ผมเอาคิรัวสามตัวมันก็ลงผ่านได้แบบชิวๆแล้วครับ แบบชิวจริง แล้วผมก็ไปได้ยินมาว่าถ้าเขาบอกว่าฟาร์มโหมด story เขาบอกว่ามันจะทำให้เรามีโอกาสได้พูด้วยครับ ซึ่งเขาบอกว่ามีโอกาสได้เยอะกว่าด่านไหนๆ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงไหมแต่ลองไปเดี๋ยวก็ได้รู้เอง ผมก็เลยขอมาเซต macro story Hunter x Hunter เพราะเนื่องจากว่าทีมของเราตอนนี้ลงด่านได้แบบชิวๆซึ่งก็เซตไม่ยากครับบางตัวทำเงินบวกคิรัวแค่นั้นก็ผ่านแล้ว ใช้เวลาเซตอยู่ห้านาทีก็ได้แล้วครับ เดี๋ยว macro อันนี้เอาไว้เดี๋ยวผมจะแจกด้วยแล้วกันที่ใต้คอมเมนต์นะครับ แต่เดี๋ยวมาลองดูกันว่าผมจะได้ดอกไม้ไฟจากการฟาร์ม story จริงไหมและนั่นก็เป็นทั้งหมดใน ยี่สิบ ชั่วโมงใน All Star Tower Defense X และ อี พี หน้าผมจะได้ตัวในดอกไม้ไฟมาบ้างหรือเปล่า หรือว่าผมจะไม่ได้ดอกไม้ไฟจากการฟาร์มในโหมด story นี่เลย ผมขอ สองร้อยห้าสิบห้าไลค์แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ bye.